ช่วง Travel Tips สุดยอดคำแนะนำที่จะทำให้การเดินทางของคุณเป็นเรื่องสนุก กลับเข้าสู่ช่วงที่สามนะฮะของรายการ Sawasdee Thailand ครับ ก็ยังอยู่กับผมทีซีแบมครับ
และจีซีหลิงค่ะ
อย่างที่บอกกันไปนะฮะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วง Travel Tips เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับทะเลหมอก
เฮ้ย ไม่ใช่ทะเลนะ ไม่ใช่แบบน้ำคงน้ำเค็มที่เรารู้จักแต่เป็นทะเลหมอก
หมอกนะฮะ
ก็คือเป็นหมอกที่แบบพอเราถึงจุดหนึ่งปั๊บ ดูวิวปั๊บ เห็นเหมือนแบบเป็นทะเลอ่ะ
อ่าแต่จริงๆแล้วเป็นหมอก
จริง
สวยงามนะ ซึ่ง หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยไปหรือว่าเคยได้ยินถึงสถานที่ที่มีทะเลหมอก อย่างเช่นเอ่อดอยอินทนนท์ฮะหรือว่าภูชี้ฟ้า
อืม
หรือว่าเขาค้ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยอาจจะไปกันครบอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
เรามานำเสนออีกหลายที่นะฮะที่สวยไม่แพ้กันเลยนะฮะแล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมาย
อ่า
ให้คุณได้ไปค้นหาเนี่ยแหละครับ
ใช่ เพราะว่าเราจะชอบเอาอะไรที่เป็น unseen นะมาให้ทุกคนได้รู้จัก
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่นะหนังสืออะที่แบบแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวคือสถานที่ท่องเที่ยวที่เขานิยมอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าอะไรก็ตามที่เป็น
ใช่
unseen หรือคนยังไม่เคยเห็นหรือไม่ค่อยได้ไปเนี่ย เราจะเอามาอัปเดตกันอย่างเงี้ยตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็ติดตามในรายการเราได้เนี่ยทุกวันเลยนะ เพราะว่างเมื่อไหร่ก็เปิดทีวีมา
เย่
แล้วก็อย่างเงี้ย แล้วพอมีเวลาก็ออกไปเดินทางดีกว่านะ
ใช่ครับ <laughs> อ่ะ
<laughs> ซูมแบบตกใจ
<laughs> อ่ะมาที่แรกกันเลยนะฮะที่นี่จังหวัดพังงา
ค่ะ
มีด้วยนะฮะ
จริงเหรอ
แน่นอนครับกับเขาไข่นุ้ยนะฮะไปเจอกับทะเลหมอกอันดามันกันได้ครับเขาไข่นุ้ยหรือว่าภูไข่นุ้ยครับจังหวัดพังงานะฮะมีความสูงจากระดับน้ำทะเลเพียง
อืม
สองร้อย เมตรครับแต่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดพังงาเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าถือเป็นจุดชมวิวทะเลหมอกของภาคใต้ ซึ่งเวลานี้เนี่ยกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยครับเพราะว่ามีทะเลหมอกนะฮะให้ชมตลอดทั้งปี
แบ
ย้ำเลยนะว่าตลอดทั้งปีนะฮะ
ม นี่เรื่องจริง
ถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงฤดูร้อนอย่างเงี้ยก็สามารถเห็นได้นะฮะกับทะเลหมอกนี้แต่ว่าหากจะเดินทางมาชมทะเลหมอกเนี่ยแนะนำครับให้มาในช่วงที่มีคลื่นลมทะเลสงบเท่านั้นครับซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยถึงจะได้เห็นปุยขาวของทะเลหมอกบนเขาไข่นุ้ยแห่งนี้ได้อย่างชัดเจนเลยนะฮะ
อืม อืม อ่า มันก็คือหน้าท่องเที่ยวของฝั่งอันดามันนั่นเองนะคะอ่าช่วงช่วงเนี้ยแหละ
ใช่ครับ
ช่วงหน้าหนาวเนี่ยแหละเป็น high season เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยก็ไปได้เลยที่พังงา
จริงครับ ใช่ครับซึ่ง
นะคะ
ความงดงามของพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกที่เนี่ยก็ไม่แพ้ที่อื่นเลยนะ
ไม่สวยมาก
ใช่ครับ
อืม เขาไข่นุ้ยจังหวัดพังงาเอาหนึ่งที่แล้วเช็ค ที่ที่สองค่ะ มาดูกันทะเลหมอกเมืองคอนเขารามโรม อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนี่ก็ภาคใต้เหมือนกัน ซึ่งเป็นยอดเขาแห่งสายหมอกและดอกไม้ เลยเป็นฉายาของเขารามโรมเนี่ยแหละ ทะเลหมอกแห่งนี้นะตั้งอยู่บริเวณอุทยานแห่งชาติ น้ำตกโยงจังหวัดนครศรีธรรมราช เพราะฉะนั้นถ้าไปดูทะเลหมอกแล้วสามารถเป็นน้ำตกได้ด้วย มีความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยตั้ง หนึ่ พัน เมตรเนี่ยแล้วเป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ตอนพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็พระอาทิตย์ตกที่สวยงามมากๆ แล้วก็เป็นจุดชมวิวเนี่ยแหละทะเลหมอกเนี่ยนะคะ นอกจากนั้นเขารามโรมยังเป็นยอดเขาแห่งเดียวที่สามารถเห็นชายทะเลของแหลมตะลุมพุกนี่เป็นที่เดียวเลยนะที่เห็นได้นะคะ
อืม
แล้วสำหรับเส้นทางสู่ยอดเขาเนี่ยจะถูกห้อมล้อมไปด้วยป่าดงดิบค่ะ และธารน้ำตกธรรมชาตินั่นเองที่ยังมีความสมบูรณ์ของธรรมชาติอยู่มากเลย แต่ว่านิดนึงคือถ้าจะขึ้นไปอ่ะหนึ่งคุณต้องขับรถเป็นสองต้องขับรถเก่งด้วยเพราะว่าออฟโรดเท่านั้นที่ขึ้นไปได้ต้องเป็น
อ๋อเหรอ
four wheel drive อ่ะไม่ใช่แบบอาจจะเป็นรถแค่แบบเป็นซีดานปกติอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยขึ้นไม่ได้แล้วนะ
ซีดานก็ไม่ไหวนะอืม
ต้องเป็น four wheel drive เท่านั้นขึ้นไป เพราะว่า
ดีเนาะ
มันมันมันจะต้องแบบขึ้นลำบากนิดนึงแล้วเพราะฉะนั้นผู้ขับเนี่ยก็ต้องมีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญ เพราะว่าเส้นทางเนี่ยค่อนข้างชัน
ผมว่าเปลี่ยนบรรยากาศดีเหมือนกันนะนะกับการได้ไปแบบ
ดี
โฟร์ wheel ลุยๆขึ้นป่าขึ้นเขาเงี้ยนะฮะ
ใช่ อืม
อ่ะผ่านไปแล้วครับที่ที่สองนะฮะเขารามโรมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มาที่ที่สามกันบ้างดีกว่าครับกับทะเลหมอกม่วนชื่นคืนสุขนะฮะภูห้วยอีสานครับจังหวัดหนองคายนั่นเองครับซึ่งเอ่อก็เป็นทะเลหมอกภาคอีสานนะฮะเป็นเนินเขาลักษณะไม่สูงนะครับผมใช้เป็นเส้นทางการเกษตรนะฮะสามารถเดินทางจากตีนเขาเนี่ยไปถึงยอดเขาเนี่ยประมาณ สิบ นาทีก็ถึงแล้วครับเดินเท้าต่ออีกเล็กน้อยนะฮะจะพบจุดชมทะเลหมอกสุดสวยเลยครับปุยนุ่มขาวดูดิ
อืม เฮ้ย สวยมาก
อื้อหือโอบล้อมภูเขานะฮะจนเห็นเพียงแค่แบบยอดภูเท่านั้นน่ะที่เห็นอยู่ตอนนี้นะฮะด้านล่างของทะเลหมอกเนี่ยก็สามารถมองเห็นเกาะแก่งของแม่น้ำโขงนะฮะถ้าวันไหนเนี่ยแบบว่าหมอกแบบเบาบางอ่ะก็จะเห็นแสงพระอาทิตย์นะฮะยามเช้าสะท้อนไปยังพื้นน้ำแบบชัดเจนเลย
อืม อืมค่ะ อ
สวยงามมากจืริงๆนะฮะแล้วก็มีเส้นทางสามารถชมทะเลหมอกได้ถึง
ม
สาม จุดครับโดยแต่ละจุดเนี่ยก็จะมีมุมมองที่สวยงามแตกต่างกันไปครับช่วงเวลาการชมทะเลหมอกเนี่ยนะฮะที่เหมาะสมที่สุดเนี่ยจะเป็นเดือนธันวาคมของทุกปีครับ
อ่าโอเค ช่วงฤดูหนาวนี่เอง ถ้าใครกำลังจะไปอีสานหรือเป็นคนอีสานแล้วเดินทางไม่ไกลที่จะไปหนองคายก็อย่าลืมไปดูนะ
ครับ ใช่ ถูกต้องครับ
ภูห้วยอีสานใช่ไหมคะ โอเค ต่อไปทะเลหมอกทิวเขากลางแม่น้ำโขงภูทอกจังหวัดเลยอ่าอันนี้มาแบบใกล้ๆหนองคายเหมือนกันนะ
ครับ
เอ่อทะเลหมอกอีกแห่งหนึ่งเลยตั้งอยู่ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ตอนนี้เชียงคานเนี่ยคนไปเที่ยวเยอะมากนะคะถ้าไปแล้วถ้าไปดูเขาเรียกว่าอะไรถ้าไปตามสถานที่ต่างๆแล้วของเขาเนี่ยก็อย่าลืมขึ้นไปดูทะเลหมอกด้วยขึ้นไปนิดนึงที่ภูทอกนั่นเอง
ครับ
เชียงคานเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความสงบของเมือง และภูทอกเนี่ยถ้าหากมองในระยะไกล จะเห็นวิวทะเลหมอกที่แบบขาวโพลนเลยนะ ตัดกับแสงสีส้มของพระอาทิตย์เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมุมที่จุดชมวิวตรงนั้นก็จะเป็นทิศตะวันออกพอดีนะคะที่พระอาทิตย์ขึ้น
ครับ
นอกจากวิวของทะเลหมอกแล้วยังจะเป็นจุดที่สามารถชมวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศา หรือเป็นแบบพาโนรามาของเมืองเชียงคาน คือแปลว่าพอขึ้นไปปั๊บเนี่ยเห็นหมดเลยว่าเชียงคานเนี่ยเป็นยังไงบ้าง สามร้อยหกสิบ องศาเลย แล้วนอกจากนั้นเห็นอะไรอีกนอกจากเห็นเมือง จะเห็นแก่งคุดคูและลำน้ำโขงด้วย เพราะว่าภูอันเนี้ย มีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรภูมีลักษณะเป็นภูเขาสูง แล้วทัศนียภาพอ่ะก็เห็นเมืองใช่ไหมเห็นแม่น้ำแล้วก็ยังเห็นความสมบูรณ์ตามธรรมชาติและป่าไม้ด้วย
ครับ อืม
เวลาในการชมหมอกคือช่วงปลายฤดูฝนถึงฤดูหนาวเนี่ยแหละ
อื้อฮือ
ช่วงนี้เลย
สวยงามสวยงามนะฮะทุกที่เลยครับ
ถูกต้อง
มาที่ต่อไปครับ จังหวัดสุพรรณบุรีก็มีเหมือนกันครับ กับทะเลหมอกใกล้กรุงกลางป่าสนนะฮะ ยอดเขาเทวดาครับ ทะเลหมอกยอดเขาเทวดานะฮะ อยู่ในบริเวณของอุทยานแห่งชาติภูเตย จังหวัดสุพรรณบุรีครับนับเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะฮะที่ไม่ต้องเดินทางไกลถึงยอดภูครับ
อืม ค่ะ
แต่ได้ชมทะเลหมอกแล้วก็สัมผัสอากาศเย็นใกล้กรุงได้นะฮะ ซึ่งโดยบริเวณยอดเขาเทวดาเนี่ยมีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะฮะประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม เมตรครับ เป็นจุดที่สูงที่สุดนะฮะของแผ่นดินสุพรรณบุรีครับ รวมถึงเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารหลายสายเลยครับ นอกจากนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวก็ยังสามารถมาชมความงามของธรรมชาติในอื่นได้ด้วยนะฮะ นอกจากทะเลหมอกเนี่ยนะฮะก็มีถ้ำนาคีนะฮะ
อืมค่ะ
มีน้ำตกตะเพินคลี่นะฮะ น้ำตกตาดใหญ่แล้วก็น้ำตกอีกมากมาย ผาใหญ่ก็มีด้วยนะฮะ แล้วก็ช่วงเวลาที่ชมหมอกที่สวยที่สุดเนี่ยก็คือช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยแหละฮะ
เอ่อยอดเขาเทวดานะอันนี้ใกล้กับกรุงเทพที่สุดละสุพรรณบุรี
ใช่ นั่นน่ะสิ
สามารถไปได้อาจจะแบบค้างคืนก็ได้ลองไปแคมป์ดูลอง search ข้อมูลดูว่าสามารถไปตั้งเต็นท์ได้ไหมถ้าใครชอบชอบสัมผัสอากาศหนาวๆแล้วก็ความธรรมเป็นธรรมชาติเนี่ยอันนี้เนี่ยน่าน่าจะแบบเฮ้ยน่าไปมากๆนะคะ
ครับ ประมาณ สองสาม ชั่วโมงนะขับ ขับรถไปสุพรรณบุรีนะฮะ
ใช่ สองสามชั่วโมงนี่ช้าๆเลยอะขับช้าถ้าขับเร็วๆนี่แบบไม่ถึงสองชั่วโมงถึงละ
ช้าๆเลยฮะอ่า อ่า อ่า
นะคะอ่าถูกต้องต่อไป
ซิ่งนะเราเนี่ยฮะ <laughs> ครับ
มาอีกที่หนึ่งจังหวัดกาญจนบุรีอันนี้ก็ไม่ไกลทะเลหมอกหลังสายฝนเนินช้างเผือกค่ะทะเลหมอกอันนี้นะอยู่ในอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีมีความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า เมตรและเป็นอีกสถานที่หนึ่งซึ่งเราไปสามารถชมทิวทัศน์ของทะเลหมอกได้เลยจุดชมวิวเนินช้างเผือกเนี่ยเป็นจุดชมทะเลหมอกยอดฮิตเลยที่สามารถมองเห็นหมอกแบบกว้างไกลได้เหมือนกันแบบ panoramic เลย สามร้อยหกสิบ องศาและใกล้กับอ่างเก็บน้ำเขื่อนวชิราภรณ์อีกด้วยช่วงเวลาในการชมหมอกเหมือนกันเลยกับที่อื่นๆก็คือช่วงปลายฝนถึงฤดูหนาวแต่ว่าใครก็ตามที่จะไปที่นี่หลิงขอแนะนำว่าไปค้างคืนเถอะเพราะว่าไกลมากโอเคตอนแรกนึกว่ากาญจนบุรีคือแบบตัวเมืองหรือเปล่าอันนี้คืออยู่สังขละเลยใช้เวลาเดินทางถ้าขับรถประมาณจะประมาณห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมงเหรอ
แต่ว่าไปแล้วคุ้มค่าเพราะว่าสวยจริงๆแล้วมีความธรรมชาติแล้วตรงนั้นเนี่ยก็จะมีชาวมอญนะคะชาวพม่าหรืออะไรอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นวิถีชีวิตของเขาแล้วก็ถ้าไปเนี่ยก็จะสามารถไปสะพานมอญได้ด้วยซึ่งเป็นสะพานที่คนส่วนใหญ่ชอบไปถ่ายรูปกันแล้วตอนนี้น่าจะสร้างเสร็จแล้วซ่อมแซมเสร็จแล้วด้วยหลังจากเจอพายุไปเนาะ
อืมครับ ครับ อืม ครับผมอ่ะ
อู
มาที่ต่อไปกันบ้างไหม
้ ค่ะ
เป็นที่ที่เป็นอุทยานนะฮะที่มีพื้นที่ครอบคลุม สอง จังหวัดครับ คือจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็จังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ สัมผัสทะเลหมอกแม่วงภูสวรรค์นั่นเองครับ
อืมค่ะ
ซึ่งมีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะฮะประมาณ หนึ่งพั พันสี่ร้อยยี่สิบเก้า เมตรครับ อุณหภูมิเฉลี่ยเนี่ย ไม่เกิน ยี่สิบ องศาตลอดทั้งปีอ่ะ
อืม
น่าอิจฉาจริงๆนะฮะ อยากย้ายไปอยู่ที่นั่นเลย <laughs> เพราะว่าอุณหภูมิแบบใกล้ ยี่สิบ องศาเนี่ยเป็นอุณหภูมิที่สบายที่สุดละ
จริงใช่
และเจอแบบนี้ทั้งปีเลยนะฮะ แต่ว่าทะเลหมอกภูสวรรค์เนี่ยใช่ว่าจะมากันได้ง่ายๆนะ เพราะว่าเอ่อไม่สามารถเดินทางได้ด้วยรถ
อ้าวแล้วยังไงแล้วไปยังไงคะ
นะฮะ ต้องเดินเท้าครับผม ต้องใช้ความอดทนแล้วก็ความแข็งแรงนิดหน่อยนะฮะเดินเท้าขึ้นไปชมทะเลหมอกนะฮะ
อื ม
นอกจากนี้เนี่ยอุทยานแห่งชาติแม่วงนะฮะเอ่อก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายครับ เช่น ยอดดอยโมโคจูนะฮะ น้ำตกแม่เรวานะครับ น้ำตกแม่กี แล้วก็น้ำตกแม่กระสาครับ ช่วงเวลาที่มาชมทะเลหมอกได้สวยที่สุดเนี่ยก็เดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ของทุกปีเลยครับ
โอเคใครที่อยากไปพิสูจน์รักนะสามารถไปภูสวรรค์ได้เลยนอกจากภูกระดึงแล้วเนี่ย
ใช่ครับ จริง
ไปที่นี่ได้ด้วยอยู่นครสวรรค์ก็ขับประมาณสามชั่วโมง
ครับ
ก็ถึงเลยจังหวัดนครสวรรค์นั่นเองที่สุดท้ายจังหวัดน่านค่ะฟ้ามืดชมทะเลดาวฟ้า
ครับ
พราวชมทะเลหมอกอู้ดอยเสมอดาวนั่นเองทะเลหมอกแห่งนี้อยู่ในอุทยานแห่งชาติศรีน่านจังหวัดน่านสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพัน เมตรค่ะและเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเนี่ยนิยมมากางเต็นท์บนลานกว้างเลยเพื่อรอชมความงามของรุ่งอรุณและยามเช้าของทะเลหมอกสวยป่ะคือตื่นมาปั๊บพอออกมาจากเต็นท์ปั๊บเจอเลยทะเลหมอก
อืม ว้า
นอกจากนั้นยามค่ำคืนเนี่ยถ้าท้องฟ้าโปร่งเราก็จะเห็นดวงดาวที่อยู่บนฟ้าเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ครับ
แล้วนี่ที่นี่คือเป็นดอยที่คุณสามารถเสพธรรมชาติและสัมผัสอากาศเย็นสบายได้พร้อมทั้งสูดแบบออกซิเจนอากาศบริสุทธิ์เลยท่ามกลางเมืองน่านอันแสนสงบช่วงเวลาการชมหมอกค่ะก็คือเดือน สิบเอ็ด ถึงเดือน สอง ก็คือพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ของทุกป
อื้อี ฮือ
แล้วทั้งหมดนี้ก็คือ แปด ที่
ครับ
แปด จังหวัด แปด บรรยากาศที่เราเนี่ยเอามาฝากกัน ถ้าใครเนี่ยอยากลองไปเนี่ยไปซะว่าแบบเอ้ยทะเลหมอกเป็นยังไงแล้วช่วยมาแบบแชร์ด้วยแล้วรู้สึกยังไงบ้างหรือแชร์รูปภาพก็ได้ใน
อืม
Facebook
ใช่ครับ
เราอยากเห็น
ก็เป็นแปดที่แปดบรรยากาศแบบที่พี่หลิงบอกนะฮะ แต่ว่าเป็นหนึ่งความสุขนะฮะที่ได้รับก็คือสามารถชมทะเลหมอกแบบนี้เนี่ยแหละ
ใช่
สวยงามจริงๆนะฮะ ประเทศไทยของเรามีสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ
อืม แล้วเวลาเราไปเที่ยวนะสิ่งหนึ่งที่หลิงรู้สึกคือความรักมันจะเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นความรักกับครอบครัวความรักกับพี่น้องความรักกับเพื่อนมันจะได้มีอะไรเป็นเป็นประสบการณ์ที่เราเรียนรู้ด้วยกันยิ่งถ้าเราลำบากไปด้วยกันน่ะ
เออ
มันจะยิ่งแบบไม่ใช่แค่ช้อปปิ้งนะไม่พูดถึงเรื่องช้อปปิ้งอันนั้นอาจจะแบบเงินใครเงินมันอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่า
เออแต่เป็นความลำบากแล้วเราจะรู้เลยว่าเฮ้ย
งั้นต้องไปยอดให้มันสูงๆหน่อย
มีเออคนนี้มีดีนะหรือคนนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยถ้าลำบากนิดนึงจะรู้แล้วก็เป็นอะไรที่ควรจะไปลองแล้วก็มีประสบการณ์กับเพื่อนๆร่วมกันนั่นเอง
<laughs> ใช่ครับ อ่า ใช่ครับใครที่มีโอกาสก็ลองไปดูแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราไปพักกันก่อน
อืม
ช่วงหน้านะฮะ ช่วง Feel Good ครับ เราก็มีคลิปดีๆนะฮะ มาให้ Feel Good กันอีกเช่นเคย
ใช่แล้ว
จะเป็นคลิปไหนนั้นนะครับ พักสักครู่เดียวครับ